าว เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนมกราคมนะครับแหมทองคำนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะล่อหลอกจริงๆครับ หลอกซ้ำหลอกซากหลอกยากหลอกเย็นหลอกกันจริงๆนะครับ เมื่อวานนี้ทองคำได้ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ มา ผมเองเนี่ยคิดว่าจะยืนได้แล้วนะฮะ คิดว่าไปต่อ ที่ไหนได้ครับ เจอแรงเทขายเข้ามาอีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทองคำกันนะครับ ในกราฟทางเทคนิคว่าเมื่อวานนี้ทองคำ เกิดอะไรขึ้นมานะครับทำไมถึงไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับทำไมลงมาอีก อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกราฟทองในราย day นะฮะกับวันพฤหัสที่ สิบเก้า เดือนมกราคมนะฮะพรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์หรรษาอีกแล้วนะฮะทองคำนะฮะดูเหมือนว่าต้อง sideway จนถึงวันศุกร์ทุกครั้งเลยนะฮะถึงจะเลือกทางคือวันศุกร์เหมือนกับว่าเป็นการล่อหลอกของนักลงทุนนะฮะ ให้คนเนี่ยให้เม่าต่างๆเนี่ยได้หลุดออกนะฮะสะบัดเม่ากันน่าดูเลยนะฮะเมื่อวานนี้ทองคำนะครับได้ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแล้วก็ลงมาปิด ปิดเมื่อคืนนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญนะครับแล้ววันนี้เนี่ยได้มีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกแล้วครับมาช่างล่อหลอกสะบัดเม่าจริงๆนะครับมองว่า วันนี้ทองคำนะฮะก็มีนัยยะค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ อ่านี่เลยครับวันนี้นะฮะทองคำนะครับถ้าเกิดว่าผ่านเส้นนี้ไปได้เนี่ยเห็นไหมฮะ เส้นสีเหลืองแก่ๆเนี่ยครับนะฮะถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยทองคำนะฮะก็มองว่า ก็อย่างนี้เลยครับ ขึ้นสิครับนะฮะโมวันนี้เนี่ย หรือ พรุ่งนี้วันศุกร์นะฮะเป็นศึกวันเลือกทางอีกแล้วนะครับทองคำเนี่ยถ้าเกิดผ่านเรนเส้นเหลืองเส้นเนี่ยไปได้นะครับเส้นเหลืองแก่ๆเนี่ยครับนะฮะเส้นออกสีส้มนะฮะไปได้เนี่ยทองคำก็จะ ขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขีดอีกสักหนึ่งเส้นนะครับนี่เลยครับ ดูนะครับเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ ทองคำนะครับดูเหมือนว่าจะมีเลนจ์การ ขึ้นลงนะฮะ อีกหนึ่งช่องนะครับก็คือน่าจะเป็นคืนวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับถึงจะเลือกทางได้ว่าจะลงต่อหรือว่าจะขึ้นเลยนะครับ และ แนวรับ เลนจ์ตรงนี้อยู่ที่ไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะฮะนี่เลยนะครับมองว่าตรงนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเนี่ยเป็นแนวที่ควรที่จะเสี่ยงซื้อนะครับและมองว่า ค่ำคืนนี้หรือว่าค่ำคืนวันพรุ่งนี้ศุกร์หรรษานะฮะถ้าเกิดว่ายืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เหรียญเนี่ย หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย สิบเอ็ด เหรียญเนี่ยบริเวณนี้เนี่ย ก็มองว่าทองคำก็น่าจะเป็นขาขึ้นต่อได้นะครับนี่นะฮะเห็นนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับจะได้ไม่งงนะครับ ถ้าเกิดวันนี้หรือพรุ่งนี้นะฮะยืนเหนือวงกลมสีขาวบริเวณนี้ไปได้นะฮะทองคำก็จะขึ้นต่อนะครับอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีแรงนะครับพรุ่งนี้หรือคืนนี้ไม่มีแรงนะฮะหลุดบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้ทองคำก็จะลงต่อนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะบริเวณนี้เลยนะครับวงกลมให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่เลยนะครับ มีจุดโฟกัสให้ทุกท่านเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะฮะนี่คือกราฟทองคำในราย day เราจะไปดูทองคำกันต่อในรายสี่ชั่วโมงนะฮะบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยหลังจากที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยทำไมถึงลงมานะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของ sideway สะบัดเมาอยู่นะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นว่าทองคำเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังล่อหลอก กันยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับตอนนี้ทองคำนะฮะได้ลงมาทดสอบที่บริเวณแนวรับบริเวณนี้เลยนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขีดเส้นให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะครับนี่เลยฮะ ทองคำนะฮะได้ลงมาทดสอบบริเวณเส้นสีแดงนี้นะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะฮะและแล้วก็ไม่หลุดนะครับขออนุญาตวงกลมนิดนึงนะฮะ โอเคเลยนะฮะนี่เลยนะฮะ และแล้วนะครับตอนนี้ทองคำนะครับได้ สร้างกรอบแนวต้านใหม่ขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตีเส้นทุกท่านดูแล้วกันนะครับนี่เลยฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ทองคำเนี่ยได้สร้างกรอบคือเมื่อวานนี้ทองคำได้สร้างกรอบ เอ่อบริเวณแนวต้านใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะ ได้สร้างกรอบขึ้นมาแล้วก็แท่งเมื่อวานนี้นะฮะได้ขึ้นไปผ่านแล้วนะฮะแท่งนี้แล้วก็ได้ลงมาแนวรับใหม่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ว่าทองคำเนี่ย กำลังที่จะ สร้างแนวต้านใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตกด Shift Control เส้นสีขาวนี้นะครับอ่านี่เลยครับเห็นไหมฮะ มองว่าทองคำนะครับวันนี้นะครับหรือรายสี่ชั่วโมงอีกไม่กี่แท่งนี้นะฮะถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถยืนเหนือ บริเวณเส้นสีขาวด้านบนนี้นะฮะอยู่ที่อะไหรครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะครับทองคำก็จะกลับจะกลับกลายเป็นขาขึ้นใหม่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับนี่เลยฮะอ่าวงกลมนี้นะครับถ้าเกิดว่าผ่าน บริเวณ วงกลม อ่าสีแดงนี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำนะฮะก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นนะครับ อ่านี่เลยฮะ นี่เลยครับเห็นนะฮะชัดเจนตามนี้นะครับถ้าเกิดว่าทองคำนะครับสามารถที่จะชน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์และสามารถยืนได้ผมขอย้ำว่าทองคำก็จะ กลับกลายเป็นขาขึ้น ต่อนะฮะซึ่งผ่านแนวต้าน ชั้นที่สองเรียบร้อยนะครับ ฟันธงครับ วันนี้นะฮะค่อนข้างที่จะพูดเร็วนิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเจาะลึกกับรายละเอียดต่างๆของทองคำให้ท่านได้ดูกันอย่างชัดเจนและก็อย่างรวดเร็วนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากติดตามทองคำทุกๆวันนะครับตามกราฟเทคนิคก็ต้องดูช่องนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยชอบฟังข่าวนะฮะก็ต้องไม่ต้องดูอย่าดูช่องนี้นะครับเพราะว่าช่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้พูดถึงข่าวนะครับจะพูดถึงเรื่องกราฟเทคนิคล้วนๆนะครับแต่ทางผมและทีมงานเนี่ยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะฮะในการลงทุนนะครับเพราะว่า สามารถจะรู้เลยว่าทองคำวันนี้เนี่ยจะมีโอกาสขึ้นต่อไหมหรือว่าจะลงต่อ ตามกราฟเนี่ยกราฟบอกกันอย่างชัดเจนนะฮะไม่ต้องเชื่อผมดูสิ่งที่กราฟบอกแล้วทุกท่านก็จะร่ำรวยในการลงทุนครับ การลงทุนนะฮะเราก็ไม่ใช่ลงทุนได้ทุกวันนะฮะก็ต้องมีการวางแผนนะครับแล้วก็ดูการ sideway ของกราฟว่ากราฟเนี่ยเฉลยหรือยังว่าฉันจะเพียงพอแล้วในการ sideway ในการสะบัดเมาถึงการเข้าซื้อแล้วต้องซื้อนะครับเวลาชนแนวต้านก็ต้องขายครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำงานครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ